ช่างกล้าจริงๆ เจ้าซึ่งเป็นเพียงลูกเขยของคนดังซวนบูกล้าที่จะยืนต่อหน้าข้า นายท่านข้าเป็นแค่บัณฑิตผู้ใต้บังคับบัญชาของกษัตริย์ และชื่อเสียงของข้าถือว่ามีเกียรติที่สามารถพบปะกับเจ้าหน้าที่โดยไม่ต้องคุกเข่า ตัวตนของผู้ใต้บังคับบัญชาซึ่งกษัตริย์เคยมอบให้กับตระกูลจิน บัดนี้เป็นอาวุธของเซินหลางแล้ว บัณฑิตของกษัตริย์งั้นหรือ จินซีชั้นแรกสูงกว่าจินซีระดับสองและจินซีระดับสองสูงกว่าการสอบของจักรวรรดิ วางชีเกออยู่จินซีชั้นสองเส้นหลางไทเสวีย เส้นหลางอยู่ที่ด้านล่างของห่วงโซ่ การดูถูกเหยียดหยามในขณะที่หวังฉีเป็นจินซีชั้นสองที่มีเกียรติ และคุณวุฒิการศึกษาของเขาเทียบได้กับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยดังๆ เมื่อเทียบกับการศึกษาของผู้ใหญ่ เซินหลางเจ้าต้องการอะไรจากข้า นายท่านหวังฉีดีกว่าแก้ศัตรูหรือสร้างศัตรู ความมีน้ำใจของตระกูลจีนของเราจะไม่มีวันลืม ฮ่าฮ่าฮ่าเซินหลางเจ้ากำลังติดสินบนข้างั้นหรือ ท่านหวังท่านต้องการอะไรล่ะ ไม่จำเป็นต้องให้เจ้าเสียเวลาไปเปล่าประโยชน์ ไม่ต้องพูดถึงเจ้าชายห้า แม้ว่าลุงซวนบูจะมาขอความเมตตา ข้าก็จะบอกว่าไม่มีวันปล่อยให้คนชั่วไป อาชญากรรมของจินมู่ชงนั้นเลวร้ายมาก เขาควรจะถูกลงโทษตามกฎหมายของอาณาจักรเย่ ถ้าข้าหวังฉีกว่าผู้มีอำนาจข้าจะไม่ไปศาลใต้หลี และไม่ต้องพูดถึงการนั่งตำแหน่งนี้เลย ไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งแค่ไหนในเมืองซวนบู แต่เจ้าจะไม่มีประโยชน์เลย เมื่อเจ้าเข้ามาในเมืองหลวง แม้ว่าเจ้าจะเป็นมังกร แต่เจ้าก็จะกลายเป็นหนอนสำหรับข้า ต่อหน้าข้าเจ้ายังไม่กล้าพูดอะไร เจ้ายังต้องการร้องขอความเมตตา และต้องการสินบนโดยไม่รู้ว่าเจ้าไหวแค่ไหน เส้นหลังเจ้าสามารถไปคนเดียวได้โดยไม่ต้องส่งข้าไป ภายในห้องที่ว่าการอำเภอว่านเหนียน นายท่านขอรับเรื่องนี้จะวุ่นวายเกินไปหรือเปล่า ราชาจะโกรธเคืองเรื่องนี้ได้ หรือถ้าพระองค์ทราบเรื่องนี้ หากราชาทรงทราบเรื่องนี้ พระองค์ก็จะทรงเมินเฉย สู่ชาวป่าเป็นผู้มีพระคุณมากที่สุดสำหรับข้าที่จะอยู่ในตำแหน่งนี้ คนคนหนึ่งจะต้องรู้วิธีตอบแทนความเมตตา ปัจจุบันราชสำนักแบ่งออกเป็นสองฝ่ายใหญ่ๆ คือ ฝ่ายเจ้าชายและฝ่ายเจ้าชายสาม แต่ก็มีเจ้าหน้าที่หลายคนที่ไม่ต้องการมีส่วนร่วมในการต่อสู้เพื่อชิงบัลลังก์ และหวังชีเกอก็เป็นหนึ่งในนั้น แดงฝ่ายเจ้าชาย ฟ้าฝ่ายที่เป็นกลาง เหลืองฝ่ายเจ้าชายสาม แต่ในสนามก็ช่วยตัวเองไม่ได้ ถ้าไม่ยืนเข้าแถวก็จะยืนเข้าแถว ไม่ต้องการได้รับการเลือกตำแหน่ง ดังนั้นเจ้าหน้าที่เหล่านี้จึงรวมตัวกัน โดยมีผู้สนับสนุนที่มีอำนาจ และก่อตั้งฝ่ายที่เป็นกลางขึ้นมา และซูหนานก็เป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ของกลุ่มคนที่เป็นกลางนี้ วังฉีเป็นเจ้าหน้าที่ที่อายุ สี่สิบ แล้ว เขาทำงานในตำแหน่งรัฐมนตรีศาลาต้าหลี่มา แปด ปีแล้ว และไม่มีความหวังที่จะได้เลื่อนตำแหน่ง อย่างไรก็ตามทันทีที่เขาเข้าร่วมฝ่ายที่เป็นกลาง เขาก็ได้รับเลื่อนตำแหน่งทันที และกลายเป็นผู้พิพากษาของมณฑลว่านเหนียน ดังนั้นเมื่อตระกูลซูขอให้เขาทำร้ายจินมู่ชง เขาก็ลงมือดำเนินการ อย่างไรก็ตามผู้คนบอกว่าเส้นหลังเป็นสัตว์ประหลาดแต่ข้าคิดว่าเขาเป็นคนขี้ขลาดที่ไม่มีความสามารถเช่นกัน เฮ้อแม้ว่าเขาจะเป็นมังกรแต่เขาก็จะกลายเป็นหนอนในเมืองหลวง จินมู่ฉงอยู่ในคุกเป็นยังไงบ้าง ค่อนข้างเงียบแต่เหมือนจะได้รับผลกระทบเพียงเล็กน้อยและเขาร้องเพลงด้วยความเจ็บปวด น่าสนใจน่าสนใจเจ้าไปบอกยูฟางข้าได้ยินมาว่าภรรยาของเขาทำอาหารเก่งส่งนางไปที่บ้านของข้าเพื่อทำอาหารให้ข้าลอง ข้าเข้าใจแล้วข้าเข้าใจหอยเป๋าฮื้อสุกดีผู้ใหญ่ต้องลอง ใครใจร้อนมาตีกลองแจ้งความตอนนี้กันดูสิว่าเป็นใครไปจับโบยแล้วโยนทิ้งไปซะ ขอรับ เอ๋ อ้อจมูกของข้าเจ้ากล้าดีไงถึงลงมือทำอ้อช่วยด้วย เวลาต่อมา ท่านหวังใช่แล้วมันคือเส้นหลังหากคนมาทุบตีเรา สัตว์ร้ายตัวนี้กำลังมองหาความตายหรือไงกันทุบตีเจ้าหน้าที่อย่างเปิดเผย นำคนออกไปทันทีและนำเส้นหลางลูกเขยเข้าคุกซะ เส้นหลางเจ้าเสียสติไปแล้วจริงๆสินะเจ้าสร้างปัญหาในเมืองหลวงเช่นนี้ข้ายังคงกังวลว่าข้าจะจัดการเจ้าไม่ได้ถ้าข้าไม่ตีเจ้าจนตายให้กับความอัปยศอดสูที่ข้าได้รับในคฤหาสน์ของซวนบูข้าคงนอนไม่หลับ เสินหลางภายใต้ฝ่าพระบาทของกษัตริย์เจ้ากล้าที่จะทำร้ายเจ้าหน้าที่อย่างเปิดเผยเจ้าคิดว่านี่คือเมืองซวนบูของเจ้างั้นหรือข้าไม่รู้จริงๆว่าลุงซวนบูลงโทษเจ้าอย่างไรจับมันให้ข้า ขอรับ ผู้พิพากษาว่าเหนียนข้าจะทุบตีเจ้าซะ เจ้าคิดจะทำอะไรเจ้ากล้ามาจับข้างั้นหรือ องค์หญิงงั้นหรือทำไมถึงมีเรื่องเลวร้ายเช่นนี้ด้วย หยุด ผู้พิพากษาว่าเหนียนข้าทุบตีคนของเจ้าเจ้ามีอะไรคัดค้านงั้นหรือ ใครจะกล้าจับกุมกันใครกล้าก็คงเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้ว องค์หญิงแต่เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับกฎหมายของประเทศและหน้าตาของกษัตริย์ดังนั้นโปรดคิดให้รอบคอบ ข้าไม่ได้ขอให้เจ้าออกกฎหมายเพื่อประโยชน์ส่วนตัวแต่ถ้าเส้นหลางต้องการยื่นร้องเรียนเจ้ากรณีนี้ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางดึกชีวิตของผู้คนก็ตกอยู่ในอันตรายดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากสำหรับเจ้าที่จะมาเข้าร้องเรียนทั้งคืน เดิมทีข้าวางแผนที่จะว่าความเสินหลางกับจินมู่ฉงในเช้าวันพรุ่งนี้ไม่มีเหตุผลที่ต้องไปศาลกลางดึกแต่ตอนนี้ไม่สามารถรอไปได้อีกต่อไปเจ้าคงต้องการแสวงหาความตายล่วงหน้าสินะ ราคาของคดีนี้ชัดเจนมากแม้ว่าเส้นหลางจะมีความสามารถอย่างมากเจ้าก็ไม่สามารถพลิกกลับได้ มาที่นี่ขึ้นไปบนห้องโถงนำนักโทษจินมู่ฉงผู้กล่าวหาอยู่ฟางและแม่นางเฉิน ขอรับ ได้ได้ก่อนที่จะเข้ารับการพิจารณาคดีจินมู่ฉงถูกตาหน้าว่าเป็นนักโทษใช่ไหม วังฉีเจ้าแน่วแน่ที่จะต่อสู้กับตระกูลจินของเราน่าดูเลยนะ เส้นหลางเจ้าต้องพึ่งพาตัวเองแล้ว ข้าต้องจัดการเรื่องอื่นของเจ้า ยากเกินไปที่จะพลิกคดีจินมู่ฉง เขาถูกจับกุมและมีหลักฐานที่หักล้างไม่ได้ กังฟูอยู่ในบทกวีและศาลไม่สำคัญ มีเพียงละครสองเรื่องเท่านั้นที่สำคัญ และเจ้าจะต้องทำงานหนักเพื่อสิ่งนี้ แม้ว่าข้าจะชอบความตื่นเต้น แม้ว่าข้าจะชอบทำสิ่งที่ใหญ่ก็ตาม แต่สิ่งนี้ใหญ่เกินไป มันสามารถทำลายท้องฟ้าได้ เจ้าแน่ใจหรือว่าต้องการทำเช่นนี้ ใช่ ข้าแค่อยากเปิดเผยความจริง ข้ารับประกันว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับท่าน และกษัตริย์จะสรรเสริญท่านที่ทำดี องค์หญิงนิงเหยียนมักจะกล้าหาญดังนั้น ท่านจึงไม่กล้าทำเช่นนี้ เรื่องไร้สาระไม่มีอะไรที่ข้าไม่กล้าทำในเมืองหลวง ข้าละรู้สึกวุ่นวายนิดหน่อย ทำให้ข้านึกถึงเสี่ยวปิงเลย เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นไปข้างหน้าและทำลายความจริง ทำให้ทุกคนเห็นว่าองค์หญิงนิงเหยียนหาแล้วทรงพลังแค่ไหนกัน น้องพี่ พี่น้อง เพื่อ พรุ่งนี้เช้าข้าจะทำให้ทุกคนตกใจ ข้าหนิงเหยียนไม่ใช่ผู้หญิงที่สร้างปัญหาเล็กๆน้อยๆแน่นอน ค่ะ ขอรับ เอ๊ะ เดี๋ยว เมื่อกี้เส้นหลังไม่ได้ตีหน้าอกของข้าด้วยกำปั้นของเขา แต่ตบมาด้วยฝ่ามือของเขางั้นเหรอ หนอย ข้าจะทุบตีเจ้าซะ ข้าปฏิบัติกับเขาเหมือนเป็นพี่ชาย เขาอยากจะนอนกับข้าหรือเปล่านะ ถ้าเป็นเช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้าซะ หลังจากนั้นไม่นาน เปิดพิจารณาคดี มันจบแล้ว มันจบสิ้นแล้ว